สบายดีและสวัสดีพี่น้องพงไายเบิร i, bird, ์สุขสุกคนเนอบอกว่าสิเป็นพี่น้องทางพังลาวเนาะหรือบป่าสิเป็นพี่น้องทางพังไทยพี่น้องทางต่างประเทศยินดีเบอสุขสุขคนเข้าสู่ซ่องของบาจิตอุทุพรเนาะพี่น้องเนาะกับมานีพี่น้องบาลจิตสิภาพรพี่น้องเนาะไปเยี่ยมยามครอบครัวหนึ่งเนาะที่มีกับมีชาวบ้านเนี่ยพี่น้องกระเจ้าแนะนํามาว่ามีสองเมีลูกเนาะที่กระเจ้าอยู่น้ากันสองคนคือมีลูกพิการนะนะพี่น้อง บัจจิกับโบฮูเลยพี่น้องก็คือคนในบ้านของเจ้าของเลยพี่น้องแต่บัจจิกับโบฮูเนาะก็เลยว่าสิพาพอพี่น้องไปเยี่ยมยาบิมึงเนาะว่าคุรเป็นมาของเพิ่นเป็น,นไดใดนะเป็นยังคือต้องได้อยู่สองคนนะไหพี่น้องก็โอเคเนาะพี่น้องอเนาะกลับนะไปติดตามความนุขกันนะเนาะโอเคเนจะ้าก็โอเคเนาะพอพี่น้องเนาะตอนนี้บัจจิกจะทีได้ไปบึงเนาะพี่น้องกำลังเดินทางไปเนาะกับมันนี่บัจจิย่างไปพี่น้องเลยนั่นคือเพื่อนของบัจจิเนาะพ่อเนาะ กับโบไกเป็นอะไรพี l ẻ, l ẻ ่น ph ้องโบไกจะเคลื่อนของโบจิตเป็นไหนเนาะนี่ก็อจะเคลื่อนอย่าของโบจิตเนาะยางไงเลยพี่น้องโบไกแล่แล้วพี่น้องเลยโบจิตเกิดอยู่บ้านมานี่นะบได้ไปทั้งบ้านของโบจิตเกิดทีเป็นแบบนี้เนาะพราพี่น้องเนาะแต่ลายได้พี่น้อง ที่ๆกันเพื่อนนะก็คือกวงเดบได้์พี่น้องเใยบ้านของหมอจิตคือหลายหลังกาเพื่อนอยู่เนาะเป็นพันตายไปไหนพี่น้องเลยนี่จะเป็นฮันค่าเนาะพ่อพี่น้องเนาะเจ้าอ้าวสบายดีเด้อสบายดีสบายดีเอ้าเป็นจังไงขายมานบ่อืมเจ้าเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ตอนี้ก็อันนี้ไปเพื่อนนั่นเอ้ยบ่นี่นะไปเพื่อนเอ้ยผู้ชายเหรวะอ๋อะเดี๋ยวว้อันนี้กำลังชีไปได้นี่เนี่ยไปอันหาเพื่อนมาจะไหนแม่แหละน้ำหมาว่าโอ้ก็เขาเขาไม่ได้พูดเลแม่แบบว่าบ้านเดียวกันในเชื้อหอกบุญยากเลยแต่พ่อมกเบียดลูกหลานอ๋อีไปดีเร็ว เนาะไยบุเพินด wow, ูร่ด <c ười> <c ười> ph ูรายย่อข่ายในากบุเพินโอเคแล้วแต่แล้วแม่เนาะเขาไปก่อนได้ไหมเด้อเจ้าเจ้าเบบย่างไปได้หน้าเดียวนีเหนือบุกไก่ไปไหนแล้วะเออโอเคเนาะไม่เนาะก็คืออันพี่น้องว้าเนี่ยพี่น้องเคนแก่คือสิเป็นคือออันคืสิลำบากแหงเนี่ยพี่น้องเลยของมณีประจิตเนาสิไปเยี่ยมเนาะก็คือไม่ได้แบบก็มีอันพี่น้องเนาะก็มีอันผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยพี่น้องเพิ่นอัน แนะ่ยนำมาเนาะก็ค no. so ือว่าไปเบิ้งพเนแน่ว่าะคนอยู่สองคนแม่ลูกคนน่ะพี่น้องเลยบาจิตกะนในไปเนาะมันีเนาะกับ้านของบาจิตเองในพี่น้องเปลี่นทางเนาะพี่น้องเนาะกว้างในพี่น้องเนียบ้านของบจิตอะไรต่างคาเฮือนเนี่ย จีจีกันเนาะื่อนจีจีกันพี่น้องมาก็จะเป็นเนี่ยนี่เนาะพี่น้องอยู่เพื่อนอือสบายดีสบายดีจ้จีงไหนอ๋อจิงเข่าบ่อืออืออืมเนี่ยไม่เข่อเพราะ่าจิมาเพื่อนนี่นะ เพื่อนผู้ชายบ่เพื่อนอื่นผู้ชายบ่เอออืมใช่ใช่ใช่อ๋อก็ว่าสี้นไเนี่แม่ก็ว่าิมาเยี่ยมเพื่อนนะะว่าเป็ยนในใดลูกของเพื่อนเป็นในใดบอืมไมเพร่รปไนะอไปเทข้นมาเพื่อนกิจกรรมของเพื่อนไปนั่นมันอุกจรเอนไม่ต้อืม อยู่เพื่อนบัวอยู่เพอดียวบ่เพอเดีมันนะโอเคแล้วแมแล้วไสด้าจ้าโอเคโอเคจ้าก็เหมือนกัอยู่เพื่อนพอดีพี่น้องเ้ยเพื่อนเหมอนกับคนได้พี่น้องไงญ่ายเลยได้หรกเปีนยังคือได้อยู่สองคนเนาะเนาะญ่ายใเพื่อนในชีวิตด้จ้าจ้าเฮ้สบายดีสบายดีจ้าจ้าสบายดีจ้าจ้าสบายดีต่ไก่เด้เนาะก็คือ จะเนาะเจ้าเพื่อนของเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะมาเยี่ยมเบางเพื่อนนะนะพี่น้องมาเปลี่ยนอะไรเด็ดเท่ห์อย่านี้เนาะเด็ดก็อยู่นี่บ่เอ้ยเนี่ยเด็ดก็อยู่แบบนี้บ่อยู่่แบบนี้คะเอ้ยสบายดีสบายดีข้างเลยเด้อสบายดีเด้อจ้าน้องนะสบายดีสดีโนะหนุบบัได้บ่น้องนะบ่ได้เนาะ แบบนี้แล้วอืมเหตุใดวะจะเหลือตัวเองมาได้ทุกอย่างเลยบอเนี่ยถามเลยเลยเอลยชื่ออย่างเนาะชื่อพ่อชายชื่อพ่อชายเนาะชื่อผู้ชายอายุจีปีเนาะสามสิบเก็ดสามสิบแปดนี่แหละอ๋อชาใช่น้องไหนใชาอันนี้คือลูกวะเออลูกชื่อชื่อท่าบัวท่าบัวอ๋อท่าบัวคำท่าบัวคำเอออืมก็เป็นไ่น้องน่ะนั่งอยู่ซี่บนี่น่ะเออนั่งอยู่แบบนี้อือเอาเป็น เปนแบบว่นีเนาะเป็นนักิงข่ากินนั่นเอยเอบยิข่าก็ต้องออี้เห็นไหัอย่างแบบนี้แบบนี้ดี่นั่งบนั่งกับบได้เนาะคือไม่ได้นั่งนั่งในนี่บ่ได้ป่ะครับนั่งได้แบบเข้ามาลก็นั่งบได้เทิงแต่นั่งแต่อู้ชิก็ยังเทิงอนเอสิมันต้องารังเทิงเ พี่แดดแท่นี่เนาะแดดมันแดดมันแดดแค่ไมนดิบนะดิบแดดนะมันแดดแดดในนี่ก็อยู่บนนี้เลยบ่นี่นะอยู่บนนี้ตลอดว่าเขามันแดดนะอยู่บนนี้มันกางเว็บมันแดดแดดกับมัาเท่ากัมันแดงอืมมันแดดกางเว็นะพีจะได้น้องหน่ากินข้าวได้มือแท่นี่เนาะมือก็มือซาดอ่ะอืมมแล้ว คุณมาท่านให้ร้องบ้างนยังไม่ได้กินข่าแล้วยังมาท่านกินข่าว่อือแต่ออันอยู่จะปีเดานี่นะอันนี้จ้าสิบหกอยู่สิบกปีเดียวก็สิบหกปีเหรเป็นแบบนี้นะอืมทำปกติบนคนใหญ่ก็ทำมาลานมากแต่สิกลุ่มละใ่เห็ุกุ่ตัวเองอันนี้มันยังสะดวกตัวเมาได้ใ่เกิดขึ้นมีบนนั่งเนาะพี่น้องเนาะแต่คือชีเดะ Viu nhau, cầm đẹp, là... à... đẹp. <laughs> đẹp. đẹp. như vậy. Ừ. nó phải nặng cái... nó, mọi người cầm bụng, nó, quyết định nó. Mm, mhm, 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 สิบหกปีสิบหกปีเออง่ายแล้วหนังคนแบบปลายโปเตนอย่างมาได้หยังมาได้สิอน่างมาได้ปลายโปเตนตัวเต้อจะเกิดไหมเป็นแบบนี้ตะเกิดาหบอเจ้าเจ้าเด้อแบบนี้เด้อบอกเจ้าเฉยอ่าเก๋ในแรกพี่น้องเอ้เพิ่นเอาศาสตร์ขังเนาะ จ้าไปนั่งมาได้นั่งมาได้ยี่จ้าจ้านั่งเด้อเลยโอเคนั่งแบบนี่ได้พี่น้องเอ้ยบุมีเงินบนเน้ะมันเล็ดเนาะจ้าก็คือเอ้ยเป็นจะได้เอ้ยแบบอันเป็นยังคือแบบคือได้อยู่สองคนเนาะคุณยินว่าได้อยู่สองคนวะมันมีผู้อยู่น้ำเขาต่าไปปไะเดี๋ยวมันมีมันมีบนเนี้ยนะมันถูกเป็นอย่างเนี้วเอ้อ ก็คือบุเร่อยู่สองคนมีผัววะมีแต่รู้คนนี้ถามเออไปใช้แต่อันผัวผัวไปใช้แต่เนาะผัวนะผัวนันป้าแล้วตดุกระแตยังติดพลายเบ่งน้อยเป็นป้าบอแต่งน้อยขอม้ีก็ต้องอยู่สองคนแบบนี้อยู่คนคนนี้ละ เด็กกอนเนาะเด็กฉอนอห่นช่นอืมก็คือบริเวณดินนี้เห็นยังชเวยแบบนี้แบบขนัซสัาปาได้อ้ะขนัซ้ัมปะกินนมูกินนมูไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้าบริเวนี้บอกินน้ำแบบาน้งมาให้อืมก็คือเอาัทรพทแมาให้้ยคนนี้ถามเนาะ พ่อกะไม่หน้าเพิ่นนาเมียเพิ่นดีอ๋อก็คือจ้าเจ้าเจ้าจ้าคือต้องอันนี้คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนมูลบ่โดยเพื่อนมูลเพื่อนรวมก็เดินเพื่อนรวมเพื่อนรวมเนาะบระเดี๋ยก็คืออยู่น้ำกันสองคนเนาะเดี๋ยวนี้เนาะเดี๋ยวนี้ก็คือสองคนจ้าไม่ได้ไปใส่เนาะก็คือเขาน้ำซ้ำปลานี่ก็คือต้องได้ป้อนมาเออป้อน ต้องระป้อนต้องไปหาก็ต้องได้หาหากินก้อนจางไปต้องไปหาดินน้ำนันเนี่ยน้ำออกบ้านน้ำเหนือก็ต้องหากินหากินดิหากินแล้วกลับไปเจะออกไหารไปหนีนะแบบแม่งงวออย่างแต่นี่แหละจะปลาปลาไก่บ็ได้เนาะบปลาไก่ก็ได้ไปหาไก่ไปแบบจะขอรับจอบจะไปหาทำงานรับจ้างบ็ได้ปลาเป็นหมือบกได้ปลาเนมือบกได้เนาะเรือตัวเองมันได้ทั้งอย่างนะ แบบต้องหามลำอย่างก็ต้องได้อุ่มเลยเอาไปจมไปอืมก็คือตั้งแต่สิบหกปีบ่แล้วตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่สิบหกปีเ้นี่นะมีเจ้าก็อ,อุ่มตลอดบ่อ,อุ่มไปมามาอยู่นี่ดีอุ้มตลอดไอ้นนี้คืออยู่อูน่นประมาณจากปีได้อยู่นี่อยู่อยู่ปนีนี่อยเนาะตั้งแต่หึงแล้วแต่อุ่มรไรเพราะนี่ตั้งแต่สิบแปยปีพอแล้วอุม่มมันจะอุ่มไปรไรเลยก็เลยมาขี่อู่แบบนี้ตลอดหมอ เพราะได้แต่แบบนี้แหละมันไปมันนั่งนั่งมาได้นั่งคือเฮาเนี่ยนั่งมาได้มันดึงอูอเลยได้จำกมอคำนั่งก็นั่งมาได้ที่แบบนั่งคือนั่งคือเฮาธรรมดาเนี่ยมาได้นั่งมาได้อืมคืออันทั้งแรกเป็นนั่งนั่งปเนี้งต้องต้องนั่งเตียง้ตลอดวออืมนอนๆนะเนาะนั่งเตียงนี่พออยู่ได้พอคืนได้คือถ้าอันประเภทรถเข็นนะแถวรถเข็นนี่แบบ เราเขนั่งบ่ได้นั่งไ่ได้บ่นั่งไ่ได้ราเขียนเะเออแบบมือเขาใช้บ่ได้บ่มือมือมเขียนไบ่ได้จับไ่ได้บ่นอง่ะจับอย่างบ่ได้บ่ไม่ได้อืมได้ได้ได้แม่แต่แม่ป้อนเท่านั้นอือเจ้าก็ยังดีเนาะก็ยังดีทีน้องวัวได้เนาะอ่าน้องวัวได้ใช่กับบางมีบางครอบครัวเนาะก็ ก็เคยเห็นอยู่นะบางคนก็บอกว่าไม่ได้นะแต่น้องหนก็ดีได้น้องหนที่บ่ได้เนาะจังไรก็สู้ๆได้น้องหนเด้อแบบคงอยู่คงกินเนี่ยยังกินก็ไม่ไปหาไม่ไปหาวะมีหน่อยนั่นได้แหละไปหาบ่ได้ ไปหาใช่ได้ไปรไปหาบ่ได้เนาะก็คือค่าเนี่ยค่านีได้ไปไหรก็คือเผลประโยค่ะไปโดนใส่เข้าไปโดนก็หิวเข้าอยากกินก็กินบ่ได้เนาะไปจะได้กันขนมขนมก็ได้กินน้ำมูอยู่บ่ได้กินเ้อบ่ได้อันเมย์ได้ซื้อมาให้ดิเออไงไงชื้ออาจจะดั้มเล่ดั้มยังไงเนาะมูกะบ่ได้มาหมูกะบ่ได้บ่มีหมูได้บ่เด็ดเนี่ บ่มีหมูเนาะก็คือได้อยู่คนเดียวนั่งว้นี่ตลอดสิจอเได้ได้นาะทํากระรางไมใช่กใ้แบบนี้เอาใชก็เป็นจะได้มือด้ค่ะมือเหปมีดเหปนเป็นมือนะเออแบบนี้คำว่าเห็นี่มันอยู่ได้คือคือคัดแบบนี้ทำทำคัดแต่มันยัดตกอยัดตกนี่บ่ต้องต้องคัดเซกับอันเข้านี่บ่ ขับข mm. ับคุคคลกัมันจะตกเลยอย่างมันแบบมันชันเี่ชันขับบคคลก็ชันนั่นแหละชันแล่วตกเยอะต้องต้องคัดคัดใช่ครับอันหัวเขาเน้อคัดสิได้คัดสิได้อยู่ได้ก็คือแบบดึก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 แบบนี้ได้บ่แบบคือคือติงแบบนี้บ่อยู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 ่ชื่ออ่ได้บ่นอะไะแบบอยู่นิ่งๆม่ได้เนาะบุเป็นต้องมันต้องติงอยู่ตลอด เป็นอย่างกระพุเป็นบู้่าเป็นตามเช่นตามเอ็นนะกับจักนะนี่คิดจะเป็นตามเส้นนี่เนาะคือมันนั่งแบบนี้มันเป็นแบบนี้เป็นตามเส้นกับจั๊กแล้วมันกับบู้ใช่เหตุคือกันคือคือเป็นดิ้นดึกดุดดุดดไปนี่ตลอดเนาะตลอดกับบม่ได้เจ็บไม่ปวดบ้านหลงน่ะบม่ได้เจ็บเนาะไม่ได้เจ็บเนาะเพราะคำว่านั่งรถได้ก็คือสิริเนาะก็คือสอยอยังเม่ได้เลยเนาะมือมือกับไรงตีนกับแรงเป็นแบบตีนกันไปเนาะ ต้องคืนเด็กกดมันตัวนี้มันคืนได้เด็กเขียนเดกเขียนนี่ชื่อก็บแบบแบบต้องต้องเอาแบบสไตล์นอนแบบนี้ป่ะนอนแบบนี้เอาแบบสไตล์นอนแบบนี้เขามานั่งคือเ้าแบบว่านั่งเทิงนะนั่งเทิงคือเ้าเนี่ยแต่นั่งมันมันนั่งมาได้ก้นนั่งมาได้แบบโอ้ก้นก้นนั่งมาได้ดิบอก้นก้นนั่งมาได้ต้องเทิงแบบนี้แหละที่เปีกันยังแบบนี้นั่งเปียังแบบนี้น่ะเป็นั่งเปียังเอาแบบสไตล์นอนแบบนี้เนาะกับโ้เดนอืม บูว่าสิ่งเหล่านี้กันยังว่าคือกันคืบูชาเหตุอะไรคือคือเฮากวเก๋กับบูฮู้เนาะว่าแบบว่าซอยแบบมันให้น้องแบบสบายกว่านี้เห็นนะไปยังบูฮู้เนาะจะเอาไปที่ไหเนาะไปซื้ออันซีโรสเค้นก็นั่งมาไล่มันกดนั่งมาไล่ถ้านั่งไล่แบบเฮาเนี่ยมันมือกับไปมือโซเดอร์กับไล่อีกตีนกับไล่ตีนสี่เหยียบลงกับไล่มันแบบกดซีโรสต้องต้องเอาแบบนี้ตลอดเลยเนาะ ชื่อลงมาได้ตีนนะแบบมันอะแบบตีนตลอดเข้ามาใช่รถรถเข็นมากับรบาไล่ก็คือน่ำน้ำเนาะอาำน้ำอ่ในก็คือมีแต่เจ้าโจมโจ, <ม S 1> จ,จมตลอดโจมมาได้ก็มาลร่างคาอะไรละล่างคาตัวนี้แหละล่างคา,<ม>า,าอู่เลยบ่ตกใส่คาตกใส่ตรงนี้เพราะมันโมนเปียกเลยคาใส่ค<อ>าเป็นี้งเปนโมเปียกใส่ตรงนี้เนี่ยร่างล่างคาอู่เลยมันโมเปียกอันนี้นะมันแห้งก็คืออาบน้ำแนี้ จำนวอ่านน้ำนะอ่านน้ำก็คือเอาใส่อเออคือมันแยงเนาะก็คืออ่นอานข้าวแยงได้เนาะอ่านข้าอันเอานี่เอานี่เห็ดปีเนาะอ,อ,านอ่านข้าวแยงอานข้าเห็ดปีเลยตัวน,นี้ปีถ้าโม,มเมตัวนี้เห็ดปีไทยเป็นผ้าเป็นแพรม,มันมันสิเปนะียกสิเปียกเนาะพี่นอ้องเลยนน้ำน้ำบม้ข้าวใตนตัวนี้นะเพราะว่ามันจุ่มมาได้ทีจุ่มไปอ่านน้ำมันจุ่มมาได้จ้ะก็คือน้ำในก็อาบอยู่นี้เนาะอาบอยู่นี้กินข้าวอยู่นี้นอนอยู่นี้เบิดมื่อเบิดเว้นอยู่นี้ มือเท่าเท่าค่ำเท่าเวลานอนก็คือก็คือนะ่นอพี่ะจุ่มไปนอนอคือสียลำบากเนาะนอนหนักเนาะเจ้ำลำบากแนบะบมีแต่ปีเนาะมีแต่ปีอย่างเดียวเนาะอย่างเดียวที่ไหนพอคลายพอว่าบริอุ่มปกติพอว่าบริอุ่มตลอดอเนี่ยพอใสอยแห้ง จไม่เปลี่ยนนะบริสุทธยล่ะบอกเจ้ากับเก่งนี่เจ้ากับสูเนาะเจ้ากันเนาะตั้งแต่สูผู้เดียวมาสูผู้เดียวสูผู้เดียวมาตั้งแต่ตั้งแต่ลูกเกิดไริสุทธกันเนาะแบบเกิดมาบริสุทธิ์เกิบโตมางบบบริยังบริยังแบบดีเลยบริยังนั่งไรเกิดมากัน ในน่านอยู่แบบนี่ตลาดก็คือเป็นอย่างนี้แบบอันสาเหตุเนี่ยพู้ว่าสาเหตุอะไรแบบสาเหตุที่เปลี่ยนแบบนี้เห็นไหมพูดพู้ว่าใหญ่มากตั้งสี่ห้าปีสองปีพู้ว่ามันเป็นแบบนี้เบาะก็เปล่ยนมันบ่อกตีพู้ว่ายักไหลเปลี่ยนแบบนี้ดิตอนตอนนี้น้อยเนี่ยธรรมดาอยู่พี่ธรรมดาธรรมดาตอนน้อยนะท่าใหญ่มากแล้วก็ไล่แต่ปากแต่ว่าเป็นนังอย่ไงไรดิ si hạ tì mát cả, mัน vẫn nắng nơi đây. Đông này thì cho hang. Mẹ à mẹ bên hang. Chà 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 cậu ok đấy chờ ơi. Cậu sẽ đây coi tour cáp nó. Ở đây ở chỗ chỗ nó bây giờ cả nó. cậu ok nó ơi nó. Thấy này cậu sẽ đây coi tour cáp đấy ก็ขอให้ครอบครัวของเอ้ยเนาะก็ขอให้เอ้ยกับลูกเนาะสู้ๆเนาะเจ้าเป็นเป็นกำลังใจให้เนาะอเมื่อนี้ก็มาทักทายสบายดีแล้วก็มาปะบึงในี่ปาเป็นได้ไงห็นะเจ้าก็สบายดีเดรื่อยเด้อเจ้าสบายดีเจ้าสบายดีเจ้าน้องดาเด้อสบายดีเด้รื่ายดีเจ้าฝนกระหนุปได้เนาะพี่น้องเนาะฝนกระหนบปได้เฉาเดือบได้เฉาโอเคเนาะฝนพี่น้องเนาะตอนนี้บริจกลับมาอยู่ที่เฮือนเป็นทีพ่อยได้พี่น้องกับเพื่อนก็ คือพี่น้องเห็นไงพี่น้องเอ้ยเพื่อนก็อยู่ันเพื่อนสองคนเนาะสองคนไม่รู้ไงพี่น้องพอได้ไปทางใดเนาะก็คือตอนเศร้ามากอะได้จูบดูออกมาใส่เปีนักอะไปไกลบ่ได้เนาะป้าไก่บ่ได้พี่น้องหาอยู่หา,หากินก็บ่ได้เนาะเพื่อนกะเก่งอยู่พี่น้องไอ้เพื่อนกะสองไม่รู้เนาะสู่สู่มาตั้งสิบปลายปีเลยพี่น้องยังพายพอเพือพพ่อนเก่งเนาะ เจ้ากก่อพค่นาะพ่อแม่หนุ่มเนาะเดี๋ยวตอนนี้บัจิกเกิสีได้ขอตัวกลับเลยพี่น้องกะขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อท่านี้บัจิกขอกล่าวคำว่าสบายดี